สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Garena FreeFire นะครับทุกคนครับในคลิปวิดีโอนี้ครับเราจะมารีวิวกิจกรรมแล้วก็อัปเดตใหม่ของเกม Garena FreeFire นะครับว่าวันนี้เนี่ยเกม Garena FreeFire นะครับผมนะมีอัปเดตอะไรบ้างนั่นเองนะครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วนะครับก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ไปรับชมอัปเดตใหม่พร้อมกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้ FreeFire มีอัปเดตอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยครับกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับกิจกรรมหมัดไวไฟลุกนะครับกิจกรรมตัวนี้ก็เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่เข้ามาในเกม FreeFire นะก็อันนี้เนี่ยนะครับผมนะมีน้องใน Facebook ส่วนตัวนะครับเขาบอกว่าอยากเห็นพี่เล่นกิจกรรมตัวนี้ครับรอดูอยู่นะครับนี่นะผมก็บอกว่าพรุ่งนี้ลงคลิปให้ดูนะครับผมนะก็น้องคนนี้ก็อย่าลืมมาดูคลิปด้วยละกันนะครับเดี๋ยวพี่เล่นให้ดูนะกิจกรรมตัวนี้นะครับนะตัวนี้ก็เป็นกิจกรรมง่ายๆนะครับผมนะเพียงแค่เปิดสะสมนะครับเปิดหาโทเค็นไปเรื่อยๆอ่ะเปิดหาโทเค็นได้ครบ5อันนะครับแล้วเราก็จะได้หมัดโลกันมานั่นเองนะครับนะเดี๋ยวกดเล่นให้ดูสักนิดหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปสุ่มเอาจริงๆจังๆที่ Facebook Fanpage นะใครจะมาดูไลฟ์สดก็มาดูได้นะครับที่ไลฟ์สด Facebook Fanpage นะครับอ่ะเดี๋ยวสุ่มไปเล่นอีกสักครั้งสองครั้งแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะครับโอ้ยกระเป๋า Black Dragon ด้วยนะครับกิจกรรมต่อมานะครับผมนะจะเป็นกิจกรรม Oni Soul Seeker นะครับผมนะเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดของเกม Garena FreeFire นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือตู้สุ่ม Diamond Royale นั่นเองนะครับนะเป็นตู้สุ่ม Diamond Royale ตู้ใหม่นั่นเองนะครับทุกคนครับก็เข้ามาแล้วนะครับผมนะใครที่ยังไม่ได้สุ่มหรือว่ายังไม่ได้มาจับจองเป็นเจ้าของก็อย่าลืมมาจับจองเป็นเจ้าของกันนะ Go Royale นะครับเป็นยังไงครับทุกคนในที่สุดนะครับสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็เป็นจริงนะครับ Blue Blaster แฟชั่นชุดแรฟรีๆนะครับผมนะสามารถซ่อนเกราะได้ด้วยนะครับมาประมาณนี้เลยนะเป็นชุดนี้นะครับ Black Blue Blaster นะครับผมนะเป็นเซตใหม่ล่าสุดของเกม FreeFire เลยนะทุกคนนะในที่สุดก็หลังจากที่เราทำคลิปไปหลายคลิปมากนะครับและสุดท้ายก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครยังไม่ได้มาหมุนก็อย่าลืมมาหมุนกันนะอ่ะเดี๋ยวพี่มีบัตรอยู่10ใบพี่ลองหมุนเล่นๆแล้วกัน10ใบ แล้วก็กิจกรรมใหม่นะครับทุกคนนะเป็นในส่วนของด้านกิจกรรมตัวนี้นะครับผมนะ Spirit Over Search นะครับใครจะได้มาสุ่มก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะทุกคนเพราะว่ากิจกรรมนี้นะครับมันใกล้จะหมดอายุแล้วนะครับเหมือนจะมีเป็นในส่วนของด้านอันนี้นะครับผมนะเป็นกล่องสุ่มนะเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับ Spirit Overseas เหมือนกันนะครับนะก่อนหน้านี้เมื่อกี้ที่พี่ให้ดูไปเป็นตู้ lucky ใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับใครจะได้มาสุ่มก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นกล่องสุ่มทรชนครั้งที่3นั่นเองนะครับนี่นะครับเป็นกล่องสุ่มทรชนนะครับผมนะนี่นะเป็นกล่องทรชนคนปล้นโลกครั้งที่3นะครับใครยังไม่ได้มาสุ่มก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะครับทุกคนนะกิจกรรมนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับน่าจะหมดวันที่30นะครับเอาละครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของทางด้านชุดนะครับผมนะวิธีการได้รับชุด Blue Obel นะครับทุกคนครับชุด Blue Obel คือชุดอะไรครับพี่ก็เป็นชุดประมาณนี้นะครับทุกคน เป็นชุด Blue Obel นะครับอันนี้เนี่ยนะครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับผมนะรีบมาซื้อเลยนะครับทุกคนนะเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับผมนะกิจกรรม Blue Obel นะครับผมนะใกล้จะหมดเขต แล้วนะครับผมนะทุกคนครับแล้วก็วิธีการได้รับไอ้เจ้าตัว Blue Obel นะครับผมนะมันจะเป็นในส่วนของทางด้านตัวแฟชั่นหรือว่า skin Blue Obel นะครับผมนะไอ้เจ้าตัว skin Blue Obel นะครับผมนะมันจะอยู่ในขวดนะครับขวดน้ำชนิดหนึ่งนะครับผมนะชื่อขวดว่า Blue หรือว่า Blue นั่นเองนะครับรส Crazy Cactus นั่นเองนะครับทุกคนครับพอเราซื้อขวดน้ำรส Crazy Cactus หรือว่าที่มีฉลาก Blue นะครับแล้วก็มีโลโก้ FreeFire ที่เป็นแบบนี้นะครับเหมือนในภาพนี้เลยนะครับให้เรานะครับผมนะเข้ามายังลิงก์ด้านล่างที่พี่แปะไว้ให้นะครับผมนะหรือว่าลิงก์ใต้คำอธิบายเพิ่มเติมนั่นเองนะครับเราก็จะมาเจอกับหน้านี้นั่นเองนะครับทุกคนครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าล็อกอินนะครับเราก็กดล็อกอินเข้าไปเลยนะครับที่ Facebook นะจากนั้นเราก็กดยอมรับเงื่อนไขจากนั้นนะครับผมนะให้น้องๆทุกคนนะครับกรอกโค้ดที่มีฉลากนะครับผมนะหรือว่ากรอกโค้ด10หลักนะครับที่อยู่ใน Blue Obel นั่นเองนะครับกิจกรรม Blue Obel ล่าขุมทรัพย์ชาร์จ Energy ดื่ม Blue รส Crazy Cactus โอเคนะครับผมทุกคนครับสำหรับในส่วนของทางด้านแฟชั่นชุด Blue Obel นะครับหรือว่าชุด Blue หรือว่า Blue Obel นั่นเองนะครับก็จะเป็นชุดประมาณนี้เลยนะครับทุกคนครับก็เวลาเราใส่เล่นในเกมนะมันก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะก็เป็นแฟชั่นที่ค่อนข้างจะเท่พอสมควรเลยนะครับทุกคนครับใครที่ยังไม่ได้จับจองเป็นเจ้าของเนี่ยก็อย่าลืมมาจับจองกันนะครับเพราะว่าชุด Blue Obel นี้นะครับผมนะใกล้จะหมดเขตแล้วนั่นเองนะครับนี่นะพอเราใส่เข้ามาในเกมมันก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเห็นไหมมันก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเท่เหมือนกันนะครับสำหรับชุด Blue Obel นะครับทุกคนครับใครที่ยังไม่ได้จับจองเป็นเจ้าของเนี่ยรีบมาจับจองเลยนะทุกคนเพราะว่ามันใกล้จะหมดเขตแล้วนะครับ นี่พี่รีบมาแจ้งเลยนะทุกคนนะแล้วก็สามารถหาซื้อ Blue Obel ได้นะครับที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับตอนนี้นะมีวางจำหน่ายแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะหรือว่าถ้าสะดวกที่สุดนะครับผมนะแนะนำเลยก็คือ 7-Eleven ทุกสาขาเลยนะครับมีแน่นอนครับกิจกรรม Blue Obel ล่าขุมทรัพย์ชาร์จ Energy ดื่ม Blue รส Crazy Cactus เอาละครับผมกิจกรรมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมนะครับ Free Fire X H M นะครับ Booyah Day กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในไม่ช้านะครับทุกคนจะได้ Booyah ในแบบของคุณไปพร้อมกับ KHHRMA อะไรไม่รู้นี่แหละนะครับหนึ่งในดีเจระดับท็อปของโลกนะครับผมนะที่กำลังจะเข้ามาอยู่ในสมรภูมิ FreeFire เตรียมตัวพบกับเพลงและมิวสิกวิดีโอสุด Exclusive ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Garena FreeFire นะครับก็คิดว่านะครับผมนะในกิจกรรม Booyah Day นะครับผมนะจะมีของฟรีแจกนั่นเองนะครับทุกคนครับว้าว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 เห็นไหมครับมีแฟชั่นทั้งหมด4อย่างตรงนี้เลยนะครับซึ่ง คาดว่านะครับผมนะทาง Garena FreeFire เขาได้ collab กันกับดีเจระดับท็อปของโลกนะครับผมนะอย่างปีที่แล้วเนี่ยเขา collab กับดีเจอโลกใช่ไหมแต่ว่าณปัจจุบันนะรอบนี้นะครับผมนะเขาได้ collab กับดีเจระดับท็อปของโลกอีกแล้วนะครับผมนะแต่ไม่อ่านชื่อไม่ออกจริงๆอ่ะชื่ออะไรเนี่ย KSHRMAR อะไรนี่แหละนะครับผมนะแล้วก็เห็นแฟชั่นทั้ง 4 อย่างตัวนั้นไหมครับทุกคนครับจะมีหมวกมีเสื้อมีเสื้อแล้วก็จะมีเป็นรองเท้านะครับนะทั้ง 4 อย่างนี้นะครับอาจจะได้รับฟรีนะครับทุกคนครับอาจจะได้รับฟรีเลยนะครับผมทุกคนสำหรับ4แฟชั่นชุดนี้นะครับผมนะทุกคนครับหวังว่าจะมีข่าวดีว่าแบบเอ้ยแจกฟรีอะไรอย่างนี้นะครับผมนะทุกคนครับอันนี้ก็ได้แต่คาดการไว้ก่อนนะครับว่าของทั้งหมด 4 ชิ้นตรงนี้นะครับอาจจะเป็นของฟรีที่สายฟรีจะได้รับยกเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับเอาละครับผมกิจกรรมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของด้านโทเค็น FF นั่นเองนะครับที่จะอยู่ในร้านค้านั่นเองนะครับทุกคนครับกิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็เป็นชุดแฟชั่นมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะที่อยู่ในชุด โทเค็น FF หรือว่าชุดโทเค็น FreeFire นั่นเองนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นชุดที่มีชื่อว่า Lone Wolf นะครับผมนะเป็นชุดที่อยู่ในโทเค็น FF นั่นเองนะครับของผู้หญิงนั่นเองเนาะรูปร่างหน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะเป็นแฟชั่นชุดใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Lone Wolf นั่นเองนะครับซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าที่เซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยจะถูกนำอัปเดตเข้ามาเมื่อไหร่นะครับผมนะแล้วก็จะมีมาให้ทุกคนได้แลกกันหรือเปล่านะครับผมนะแต่ว่าที่พี่มาให้ดูเนี่ยก็คือมันมีให้แลกนะครับผมนะโดยจะใช้ 50 โทเค็นในการแลกทั้งหมด 4 ชุดเลยนะครับผมนะจะมีเป็นส่วนหัวส่วนเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้านะครับรวมกันเนี่ยก็จะประมาณ 200 โทเค็น FF นั่นเองนะครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้มาแลกเนี่ยนะครับก็หวังว่าให้มันเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ไทยเร็วๆแล้วกันนะครับทุกคนนะก็ได้แต่ภาวนา ภาวนาไปก่อนประมาณนี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าให้มันเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วกันนะครับผมนะจะเป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็ถูกใจสายฟรีอย่างแน่นอนครับต่อมานะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของด้านคู่หูตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมนะอันนี้ก็มีข่าวแว่วๆมาเหมือนกันนะว่าคู่หูใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับผมนะตัวนี้นะครับผมนะจะถูกนำเข้ามาขายที่เกม FreeFire หรือว่านั่นเองนะครับผมนะทุกคนอาจจะไม่ได้อยู่ใน d t แท็แล้วนะครับผมนะสำหรับคู่หูตัวนี้นะครับก็สำหรับใครที่รอจับจองของคู่หูตัวนี้เนี่ยนะครับก็รอเตรียมเพชรไว้ได้เลยนะครับบอกได้เลยนะครับว่ามาแน่แท้แน่นอนนะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมนะจะเป็นในส่วนของทางด้านท่าทางกัปตันบูย่านั่นเองนะครับทุกคนครับอันนี้ก็เป็นท่าทางใหม่ล่าสุดเลยนะของเกม Garena FreeFire เลยนะครับทุกคนครับก็เป็นท่าทางใหม่ล่าสุดจริงๆนะครับผมนะเพิ่งอัปเดตเสร็จสดๆร้อนๆนะครับผมนะนี่เลยนะครับท่าทางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีคำว่าบูย่านั่นเองนะครับผมนะส่วนวิธีการได้รับท่าทางตรงนี้นะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับยังไม่มีที่มาและก็ข้อสรุปอย่างแน่ชัดต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับนะเป็นกิจกรรมร้านค้าเปิดขายบัตรอภิสิทธิ์สิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองนะครับในนี้เนี่ยก็จะมีของรางวัลต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ลดราคาถึง 80% เลยนะครับผมนะจะมีตั้งแต่ 75% 80% 77% นะครับนะในนี้ก็จะมีบัตรสิทธิ์ขั้นสูงแล้วก็ขั้นสูงนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มีพวกท่าทางแฟชั่นไอเทมเสริมหรือว่าไอวอลนะครับต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ กิจกรรมตัวนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์นอกนั่นเองใครที่อยากจะจับจองก็อย่าลืมมาจับจองกันนะหรือว่าหวังว่าภาวนาด้วยว่าให้มันเข้ามาที่เซิร์ฟไทยนะกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับก็อยากให้มันเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ไทยเหมือนกันนะครับก็ได้แต่ภาวนานะครับขอให้ทางทีมงานเอาเข้ามาเร็วๆแล้วกันนะครับกิจกรรมลดราคาแบบนี้บอกเลยว่าสุดจัดครับ ต่อมานะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของทางด้านกิจกรรมนะครับรับท่าทางบุปผาแห่งรักได้ฟรีๆเลยนะครับทุกคนครับนี่เลยเนาะรับได้ฟรี3วันนะครับผมนะไม่ได้ถาวรนะครับย้ำว่าได้แค่3วันเท่านั้นนะครับผมนะทุกคนครับก็โอ้โห3วันก็ดีนะอยากให้เซิร์ฟเวอร์ไทยเราแจกของเป็นวันบ้างแล้วกันเนาะเนี่ยโอ้โหโอ้ดูดิเห็นไหม แจ๋ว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 อยากให้แจกเหมือนกันอ่ะเป็นวันเหมือนกันที่เซิร์ฟไทยเนาะ ต่อมานะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของทางด้านวิดีโอเปิดตัวสิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองนะครับทุกคนครับโอ้โห หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับผมนะเราได้รีวิวแบบสิทธิ์ขั้นสูงที่แบบว่าเป็นเพียงแค่ รูปภาพแบบไม่สมประกอบนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยนะครับผมนะมาทั้งสีมาทั้งแสงมาทั้งเสียงนะครับแต่ขอบอกก่อนนะครับว่าพวกเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับพี่อาจจะไม่ได้เปิดให้ฟังนะครับเพราะว่า อาจจะกลัวโดนลิขสิทธิ์นะครับผมนะทุกคนครับเพราะงั้นเนี่ยรอทาง FreeFire เขาเปิดตัวมาอย่างจริงๆจังๆก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้แบบตัวเต็มเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับสำหรับกิจกรรมทั้งหมดใหม่ในวันนี้นะครับทุกคนก็มีใครชื่นชอบอัปเดตตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับถ้าทุกคนชื่นชอบอัปเดตตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาแล้วก็คอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่อีกทีหนึ่งคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้พี่แล้วก็ชุด B'lue O'Bell นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย